เป็นนักแสดงจากสาวทางช่องสามสำหรับเบล นันทิการ สิงหาที่ล่าสุดเธอนั้นก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานในขณะที่เดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศอิตาลีสำหรับเบล นันทิการสิงหาจบจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งเบลก็ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีเค้กรุ่นที่ห้าและก็ได้มีผลงานการแสดงทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามโดยเบลก็ได้รับเล่นละครเรื่องรักนี้แจ็คจัดให้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายหลังจากนั้นก็ได้เริ่มสร้างแบรนด์เสื้อผ้าและก็ได้ไปศึกษาต่อคอร์สสั้นๆทางด้านการออกแบบแฟชั่นและก็กลับมาสร้างแบรนด์และก็เริ่มมีผลงานทางด้านการแสดงอีกครั้งในบทแพรวาจากเรื่องเฮฮาเมียนาวี